อีกคู่ที่อยากเห็นครับคอตตันซันนี่ครับ โอ้ ว้าว
อุ้มเหรอ
อุ้ม หรืออยากโดนอุ้มอยากโดนอุ้ม
มา ถือ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าก่อนเขาเห็นไม่ชัดไปข้างหน้า เขาตรงนู้นนั่นแหละ
เดี๋ยวสควอตโชว์เลย
ไม่ไรเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลได้ครับ พี่รังเหรอโอ้ ซอฟไปอ่า โอ้ ตัวเบลอ โอ้
แต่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 
ลาหางยาว
เนี่ยแหละ อ่ะ
เอา
มา
นี่นี่นี่คือร้องให้ใคร พี่แหละ
เอาหน้า อี พี สุดท้ายแล้วเราทำไปเถอะ